แอฟ ทักษอรเคลื่อนไหวกลางไอจียายหมี หลังคอนเฟิร์มใครคือว่าที่ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวพักสุขเจริญ หลังแอฟ ทักษอรสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ ซึ่งงานสวดพระอภิธรรมผ่านพ้นไปแล้ว3 คืน มีบรรดาเพื่อนร่วมวงการบันเทิงและคนรู้จักไปร่วมงานแน่นทุกวัน และเมื่อคืนกลางดึกที่ผ่านมาทำเอาบรรดาด้อมแอฟนนกุลกรี๊ดสนั่น เมื่อทางด้านยายหมี ภรรยาใหม่ของคุณพ่ออนุสรณ์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพ3หนุ่ม นนกุล ต่อธนภพ สงกรานต์ พร้อมแคปชั่นสุดพีคช่วงเยียวยาหัวใจทำอะไรก็ไม่ผิด แฮชแท็กว่าที่ runner up อดีตลูกเขย แถมงานนี้ทางด้านแอฟ ทักษอรนั้นเคลื่อนไหวกลางไอจียายหมีหลังคอนเฟิร์มใครคือว่าที่ โดยทางด้านแอฟ ทักษอรก็ได้เข้ามากดไลค์รูปภาพดังกล่าว และไม่ได้เข้ามาคอมเมนต์แก้ข่าวแต่อย่างใด